วันนี้ผมก็ได้เห็นอัปเดตใหม่มานะ ใช่ครับอัปเดตใหม่ถุงมือนี้ผมยังไม่รีวิวแล้วก็ในสองถุงมือนี้วันนี้เราจะมารีวิวครับผมได้มันมาแล้วนั่นเองเย้ถุงมือแรกนะครับ มารีวิว รีวิวแบบโคตรย้อนยุค คือถ้าเราตบใครแล้วคนหนึ่งใช่ไหมขอตบหน่อย พอมันตบใครแล้วคนหนึ่งมันจะมีถุงมือมานะ ถุงมือมาจากไหนไม่รู้อะ พอเวลามีคนตบเราใช่ไหมมันก็จะหายไปหมดเลย อันนี้คือแบบข้อเสียแล้วก็ข้อดี ใช่ไหมถุงมือผมก็จะหายไปเลยนั่นเอง ซึ่ง ส่วนถุงมือนี้วิธีได้ก็คือต้องมีคนปล่อยถุงมือบ๊อบออกมา ซึ่งผมไม่มีถุงมือบ๊อบนั่นเอง แล้วก็ต้องโดดข้ามไอ้แท่งแบบ เอ่มฆ่าตัวตุยนะ ต่อไปเรามารีวิวถุงมือใหม่กันดีกว่า ถุงมือนี่นั่นเอง ซึ่งได้ยากอยู่นะ ก็คือ ก็คืออะไรนะ ก็คือใช้ถุงมือนะถุงมือที่ผมรีวิวไปใน อี พี ก่อนนั่นเอง แล้วก็ต้องตบคนแบบแบบ rate อะไร rate หนึ่งร้อยอะไรนั่นแหละ ต้องตบคนห้าม ห้ามให้มันหมดจนถึงเวลาหนึ่งนาทีนั่นเอง ซึ่งแบบได้ยากอยู่นะ ถุงมือใหม่ล่าสุดไหม ไม่นะ อันนี้ก็กดตัว E ก็จะเปลี่ยนพลังความสามารถได้ สามารถกระโดดได้เองถ้าเรากด E ไปเรื่อย อันนี้ตบแรงขึ้นนะ ก็แรงขึ้นอยู่นะ แล้วก็อันนี้แรงโน้มถ่วงต่ำนั่นเอง ก็คือปิวไม่ไกลนั่นเอง ดูดูดูตบเลยตบเลย เอ้าพอเวลาให้ตบไม่ตบนะ โอ้ นั่นแหละ ก็คือแบบจะไม่ตกง่ายขึ้น แล้วก็ก็ต้องมากดเปลี่ยนเลยนะ ถ้าใครแบบอยากได้พลังอะไรอย่างเงี้ย ส่วนกอใหม่นะ ผมจะมารีวิวกันครับ เนี่ยกอใหม่ไหมใช่ ไหม
Baba Booey.
เอออันนี้ไปยากนิดหน่อยนะ ถ้าไม่มีถุงมือสเปซ มาแล้วมา เฮ้ย อ๋อเขาเป็นมิตรกันเหรอ โอ้ friendly friendly มันก็จะมีถุงมือแดงๆโผล่มานะ เราก็จะได้ slap ฟรีนั่นเอง ไม่ต้องไปตบคน แต่น่าจะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีหรือเปล่า หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาจากคนไทยนะ
Brand new.
แล้วก็จะมีต้นอันนี้ด้วย ที่มันโผล่มาเป็นสีทองทองอะไรนั่นแหละ จะได้หนึ่งร้อยเลยนะ นี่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  นี่เขาก็ได้แล้วสองสองสอง สองแล้วผมก็จะไปเกลียนคนในเซิร์ฟนะ ผมจะมาพิชิตแล้วก็แบบไม่ให้ใครเข้ามาในนี้ได้เลย มาดูว่าผมจะทำได้ไหม และผมจะแกล้งสำเร็จหรือไม่ ไปรับชมกันเลย เราก็จะมาใช้ถุงมือนี้กันนะ เป็นถุงมือที่ผมเพิ่งได้มานะ ถุงมือ เอ่ม เอิมรุดระเบิดนะรุดระเบิดนั่นเอง มันจะเหม็นแล้ว เขาก็จะไม่เข้าใกล้เราเลยดูนะมือ นี่เขาเหม็นตดเรานะเอ้ยเขาเหม็นรุดเรานะเขาไอ้คนที่จะเอาหรออืมเป็นไงล่ะ เหม็นไหมล่ะ รุดเหม็นรุดเหม็น จริงๆมันมีเอฟเฟกต์รูปภาพเกรียนๆมานะ แต่ผมขอเรียกว่ารุดระเบิดแล้วกัน อุ้ย เอิมอย่าตีผมเนี่ย โอเคเรามาใช้ถุงมือมูลกันดีกว่านะ อ่าขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาเลยจ้า ตรงถุงมือนี้มันได้ไงผมลืมละโอ้ยนี่ไง เฮ้ยอยาอยาอยาขอเก็บ please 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 อือแย่งเก็บได้แปดสลับ โอ้วะ เฮ้ยมันมีมาเฟียหาดใหญ่มา
ผมมาเฟียหาดใหญ่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมีมาเฟียหาดใหญ่มา
มาเฟียหาดใหญ่อะ dangerous มากจนไม่อยากบอกใคร
มาเฟียหาดใหญ่เหรอ
โยโย่
<laughs> ถุงนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะ เฮ้ยเขาตกคนอื่นไม่ดีไม่ดี บูลลี่คนอื่นไม่ดี guys นี่แหละนี่ อ๋อเขานอนหลับเฮ้ย เออคนนี้น่าจะน่าเชื่อถือได้อยู่ เน่สลบนะเมื่อกี้โดนเอ้ยเอ้ยอะไรอะเป็นมิตรไหม มิจฉาชีพ